叔叔和月亮 คุณลุงกับพระจันทร์ 有一个叔叔干完田里的活回家，天晚了，特别特别黑，叔叔走着走着，砰，摔了一个大跟头。มีคุณลุงคนหนึ่งกลับบ้านหลังจากเสร็จงานในทุ่งนา ดึกแล้วมืดมาก คุณลุงเดินล้มลง ปัง เขาล้มลงอย่างแรง月亮说：“哎呦，有一个叔叔看不见路，他摔大跟头啦。我快去给他照路吧。”พระจันทร์พูดว่า อุ๊ย มีลุงคนหนึ่งที่มองไม่เห็นทาง เขาตกลงไป ตีลังกาครั้งใหญ่ ฉันจะชี้ทางให้เขาโดยเร็ว月亮就赶快跑，越跑越高，越跑越高，一直跑到天顶上，给叔叔照路。路给照得通亮，叔叔就走快了，快走，好回家去看故事。故事书ดวงจันทร์วิ่งเร็วยิ่งวิ่งสูงยิ่งวิ่งสูงขึ้น และมันวิ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ส่องถนนให้ลุงของฉัน และถนนก็สว่างไสว คุณลุงรีบเดินกลับบ้านไปอ่านหนังสือนิทาน 云彩不快活，云彩说：“不么不么，我乐意让人家摔大线头。”เมฆไม่มีความสุข เมฆกล่าวว่า ไม่ ไม่ ฉันยินดีที่จะปล่อยให้ผู้คนเดินหกล้ม 云彩就跑过来，把月亮遮住了。哎呦，好黑哟，那个叔叔又看不见路了。เมฆเคลื่อนตัวมาปกคลุมดวงจันทร์ อุ๊ย มืดจัง ลุงคนนั้นมองไม่เห็นทางอีกแล้ว月亮生气了，月亮说：“嘿，你这个坏云彩，你乐意让人家叔叔摔大跟头，多讨厌！快走开！”พระจันทร์โกรธ พระจันทร์พูดว่า โธ่ ไอ้ก้อนเมฆ แกจะทำให้ลุงหัวฟาดอย่างแรง แกโหดร้าย ไปให้พ้น 风也生气了，风说：“真坏。”风就使劲吹，呼，一次就把云彩吹跑了。月亮又把路照亮了，叔叔又走快了。ลมก็โกรธและพูดว่า มันคนเลว ลมพัดแรง ฮู้ครั้งหนึ่ง ลมพัดเมฆออกไป พระจันทร์ส่องถนนอีกแล้ว ลุงเดินเร็วอีกแล้ว 叔叔抬起头来说：“谢谢你，谢月亮。”月亮有点不好意思了，他说：“是风把云彩吹跑的吗？”叔叔说：“也谢谢风。”ลุงเงยหน้าขึ้นแล้วพูดว่า ขอบคุณนะพระจันทร์ พระจันทร์เขินอายเล็กน้อย เธอพูดว่า ลมพัดเมฆออกไปด้วย คุณลุงพูดว่า ขอบคุณสายลมด้วย ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ